เทพพิสดารบทที่สิบท่าเดียวสถานขวัญ ยามต้นพึ่งผ่านพ้นครึ่งหนึ่งจันกระจ่างประดับฟ้าดารารายกระพริบแสงม้าหนึ่งแดงหนึ่งดำสองขาว บรรทุกสามบุรุษหนึ่งดาวนีควบขับออกจากเมืองซารีติ่งบ่ายโฉมลงสู่ใต้ทั้งหมดคือดาวนีชุดแดงกัวเง็กหงสองนายบ่าวและโหเทียนเสียง จากการสนทนาปาศัยโหเทียนเสียงทราบว่าดาวนีชุดแดงนามห้วมเอี้ยวเตียง ส่วนตนเองประกาศนามเป็นแปะเขียงขาวเข้มแข็งตอนนี้ยังห่างจากเวลากำหนดนัดช่วงใหญ่ทั้งสี่จึงปล่อยให้ม้าคู่ขาก้าวเหยาะย่างตามสบายดาวนีชุดแดงห้วมเอี้ยวเตียงพันหัวเราะคิกคักกล่าวว่า ในใต้ล่ากับมีเรื่องประจวบเหมาะนักสองท่านมิเพียงสวมใส่ชุดขาวทั้งยังโดยสารม้าขาวน่าเสียดายที่หนึ่งแซ่แปะหนึ่งแซ่โห หากแม้นต่างแซ่เดียวกันคงประจวบบังเอิญกว่านี้กวงเอกหงรอบหัวร่อในใจคุ้นคิดขึ้น ยายต้องหากแม้นเขาความจริงแซ่โหอยู่แล้ว ปากกับกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็คาดคิดเช่นนั้นหากแม้นแปะเฮียแซ่โหด้วยนับว่าประเสริฐแท้แปะเฮียเห็นว่าใช่หรือไม่โหเทียนเสียงผงกศีรษะกล่าวว่า ถูกแล้วน่าเสียดายที่ข้าพเจ้ามิใช่ ขณะกล่าวในใจรอบตื่นตัวขึ้น รู้สึกฝ่ายตรงข้ามมิเพียงแต่งกายเฉกเช่นกับตนมิหนำซ้ำมักใช้สายตาที่แสงความหมายลึกซึ้งจับจ้องมองตนหากบอกว่าอาภรณ์การแต่งกายเฉกเช่นกันเป็นเหตุประจวบบังเอิญอย่างนั้นสายตาที่แฝงความในของมันสมควรอธิบายอย่างไรยามนั้นคุ้นคิดในใจ โหเง็กนี้ที่แท้มีความเป็นมาอย่างไรหรือรู้จักเรา ยามสองตรงภายใต้แสงจันทร์สาดส่องเงาดำหกสายพุ่งปราดเข้าดงไม้แน่นขนาดลกขึมแห่งหนึ่งพวกมันคือหกโฉดชั่วแดนขีโมในดงไม้ โหเทียนเสียงเดานีชุดแดงห้วมเอี้ยวเตียงกัวเง็กหงและหลังยียืนรอคอยอยู่ก่อนแล้วหกโฉดชั่วแดนขีโมกว่าตามองทั้งสี่เที่ยวหนึ่ง เทียบเจงคุยหัวเราะเฮ้อฮากล่าวว่า ท่านทั้งสี่รักษาสัจจะจริงๆจบคำโบกมือวูบหกโฉดชั่วแดนขีโมขยับเคลื่อนไหวโดยพร้อมเพรียงแยกย้ายกระจายออกรายล้อมทั้งสี่ไว้กึ่งกลางโหเทียนเสียงกล่าวว่า ท่านที่นับถือหมายความกระไร นี่เรียกว่าจับตะภาพในไห ข้าพเจ้าเป็นสักขีพยานพวกท่านชะไหนนับรวมข้าพเจ้าด้วยเทียมคงเบ้งกล่าวเสริมอย่างเยือกเย็นสักขีพยานเจ้ายังไม่คู่ควร ท่านอาศัยเหตุผลใดทั้งนี้เพราะท่านไม่รู้จักวิชาฝีมือโหเทียนเสียงกล่าวว่า เป็นสักขีพยานต้องรู้จักวิชาฝีมือจึงมีศักดิ์ศรีคู่ควร ย่อมแน่นอนมิหนำซ้ำต้องสูงล้ำกว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายเทียบเจงขุยเสียยิ้มอย่างชั่วร้ายกล่าวว่า เด็กน้อยค่ำคืนนี้เจ้ายอมรับชะตากรรมเถอะ กวาดตามายังน้องร่วมสาบานทั้งห้าตวาดสั่งว่าน้องพี่ทั้งหลายชักอาวุธบุกโดยพร้อมเพรียงแววเสียงเปรียงปรางเกรี้ยวกราดประกายเย็นเยียบกระจายวูบวาบหกโฉดชั่วแดนขีโมพากันชักกระบี่ออกอาวุธของพวกมันทั้งหกเป็นดาบหัวตัดสองเล่มกระบี่เล่มหนึ่งค้อนร้อยเส้นเชือกแส้เหล็กอ่อน และกงล้อคู่หนึ่ง ห่วมเอี้ยวเตียงกัวเง็กหงรังยีพอเห็นเช่นนั้นก็พลิกข้อมือดึงกระบี่ยาวออกทั้งสามแยกย้ายเป็นสามเส้า คุ้มครองโหเทียนเสียงไว้ หันหน้าหาหกโฉดชั่วขวางกระบี่วาดท่วงท่าตะเตรียมพรักพร้อมหกโฉดชั่วแดนขีโมสีหน้าดุร้ายขยับกายหมายจะสะบัดอาวุธจู่โจมออกโหเทียนเสียงพันกล่าวเสียงกังวาน ช้าก่อนข้าพเจ้ายังมีวาจาจะกล่าวเทียบเจียงขุยกล่าวถามว่า วาจาใด ข้าพเจ้าขอแนะนำสักขีพยานแก่พวกท่านคนหนึ่งเป็นไร เทียมขงเบ้งแคนหัวร่อกล่าวว่า มันรู้จักวิชาฝีมือหรือ ย่อมแน่นอนไม่นำซ้ำยังสูงล้ำกว่าพวกท่านทั้งหกสอดคล้องกับเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ตอนนี้มันอยู่ที่ใด ในดงไม้นี้ท่านเชื่อถือหรือไม่เทียมขงเบ้งงงงันวูบจึงกล่าว ท่านพบเห็นภูตผีหรือไร ท่านไม่เชื่อว่าในดงไม้นี้มีบุคคลอื่นร่วมอยู่ด้วย ย่อมไม่เชื่อหากแม้นมีคนรอบเร้นเข้ามาในรัศมีสามวารับรองไม่อาจรอดพ้นจากโสตประสาทของพวกเราได้ โหเทียนเสียงยิ้มพางกล่าวว่า หากแม้นอยู่นอกรัศมีสามวาเล่า อย่างนั้นสุดที่พวกเราจะพบเห็นได้ ห้วมเอี้ยวเตียงพันถามสอดขึ้น วาจาท่านเป็นความจริงโหเทียนเสียงไม่ทันตอบคำกัวเง็กหงก็กล่าวเสริมขึ้น ห้วมโกเนี้ยเป็นความจริง ท่านก็พบเห็นร่องรอยคนภายนอกด้วย หามีไม่ข้าพเจ้าเพียงเชื่อถือวาจาของเขาเทียมคงเบ้งเพ่งตามองโหเทียนเสียงถามว่า ท่านบอกว่าคนภายนอกเร้นกายอยู่ห่างสามวา มิผิด อย่างน้อยต้องอยู่ห่างจากระดับนี้เท่าตัว ท่านทราบหรืออย่างไรโหเทียนเสียงกล่าวเสียงเนิบนาบ ข้าพเจ้าเรียนรู้โหราพยากรณ์คำนวณออกได้ เด็กน้อยล้วนเป็นวาจาผีสางทั้งสิ้นโหเทียนเสียงเพียงแย้มยิ้มไม่กล่าววาจาหันหน้าหาดงไม้มืดครึ้มด้านซ้ายมือส่งเสียงกังวานว่า สหายออกมาได้แล้ว แววเสียงหัวเราะฮาฮาดังสนั่นหวั่นไหว ดงไม้ด้านซ้ายปรากฏเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งออกมาดุจเกาทัน เห็นเป็นบุรุษกลางคนชุดดำร่างสูงใหญ่ไหล่กว้างเอวตั้งตรงผู้หนึ่งหกโฉดชั่วแดนขีโมหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยดูจากวิชาท่าร่างของบุรุษกลางคนชุดดำแสดงว่าเป็นบุคคลฝีมือบูริมเหนือล้ำกว่าพวกมันเท่าตัวจริงๆมีทราบที่แท้เป็นใครเทียมคงเบ้งก่อกิ้งดวงตาเที่ยวหนึ่งประสานมือต่อบุรุษหนุ่มชุดดำนั้นกล่าวว่าขอเรียนถามนามสูงส่งของสหาย บุรุษกลางคนกวาดตาเจิดจ้าวาวับผ่านหน้าหกโฉดชั่วแดนขี้โมอย่างเย็นชาแวบหนึ่งไม่แยแสตอบคำประสานมือต่อโหเทียนเสียงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเร้นกายอยู่ห่างเจ็ดเสีย ยังไม่อาจรอดพ้นจากโสประสาทของท่านนับเป็นที่เลื่อมใสของเรานักโหเทียนเสียงยิ้มพางกล่าวว่าท่านกล่าวเช่นนี้คล้ายกับข้าพเจ้าพอเป็นยอดฝีมืออันดับสูงด้วยซึ่งความจริงข้าพเจ้าเพียงใช้วิชาพยากรณ์คาดเดา พันหันขวับไปยังส่วนลึกของดงไม้เอ่ยสืบต่อ สองท่านก็อย่าได้หลบซ่อนกายขอเชิญออกมาเถอะ ขาดคำได้ยินเสียงกู่ดังกังวาน เงาร่างสองสายพุ่งปราดมาดุจสายฟ้า หกโฉดชั่วแดนขี้โม้พอเห็นเช่นนั้นถึงกับใจสถานหวั่นไหว หน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง ที่แท้ผู้มาทั้งสองเป็นขอทานชราผมงอกขาวยุ่งเหยิงดุจลังนกรกร้างสวมชุดสอมซ่อปูปะอายุประมาณเจ็ดสิบสอง หนึ่งในสองหน้าแดงเปล่งปลั่งเรือนร่างอ้วนเตี้ย อีกผู้หนึ่งร่างผอมซูบดุจไม้ซีกใบหน้าเหลืองซีดคล้ายเป็นปีศาจจอมโลกแต่สองตายามกระพริบทอประกายเจิดจ้าดุจสายฟ้าโหเทนเสียงเพียงพบว่ามียอดฝีมืออีกสองคนเร้นกายอยู่ด้านหลังห่างกว่าสิบวาคิดไม่ถึงกลับเป็นคนของพรรคกยาจกต้องขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยขอทานชราทั้งสองพากันน้อมกายคารวะโหเทียนเสียงกล่าวว่า แป๋ข่ายขอทานโลคา จิ้วคายขอทานเมลัยสังกัดพรรคกยาจกขอน้อมพบกงจื้อ ในสภาพการเช่นนี้โหเทียนเสียงไม่อาจเสแสร้งแกล้งดัดสื่อไปประสานมือตอบกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าทั้งสองมิต้องมากมารยาท ขอทานเมลัยซึ่งหน้าแดงเป่งปังหัวเราะฮาฮากล่าวว่าขอทานเฒ่าขอปฏิบัติตามคำสั่งกงจื้อ ที่นี้ไม่มีเรื่องของสองท่านพวกท่านทั้งสองเชิญตามสะดวกเถอะ ขอทานโลคาที่หน้าเหลืองซีดดังอมโลกกล่าวอย่างจริงจังขอทานเฒ่าทั้งสองได้รับคำสั่งปังจู้หัวหน้าพรรครถมาต้อนรับกงจื้อไปพิเศษ หกโชดชั่วแดนขีโมเห็นขอทานโลคาเมไลเคารพนบนอบโหเทียนเสียงป่านนี้ต้องแตกตื่นจนตะเลิงรานคุ้นคิดขึ้น นักศึกษาชุดขาวนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรแม้แต่สองตัวประหลาดเฒ่าที่ระหว่างนี้น้อยครั้งจะปรากฏกายในบูริม ยังเคารพยกย่องมันปานนี้ ควรทราบว่าขอทานโลคาเมไลเป็นผู้อาวุโสก้าวปมซึ่งมีศักดิ์ศรีสูงสุดในพรรคกยาจก หัวหน้าพรรคกยาจกแม้มีสิทธิอำนาจสูงสุดแต่ยังให้เกียรติผู้อาวุโสทั้งสองอยู่สามส่วนไม่นำซ้ำหากไม่มีเรื่องสำคัญไม่กล้ารบกวนคนทั้งสองดาวนีชุดแดงห้วมเอี้ยวเตียงก็เบิกตาจนกลมกว้างจับจ้องมองโหเทียนเสียงอย่างตะลึงรานสีหน้าเปี่ยมแววคางแคงสงสัยกัวเงกหงและหลังหยีในคราบปลอมเป็นบุรุษสบตากันวูบแย้มยิ้มให้แก่กันบุรุษกลางคนชุดดำยืนสงบอยู่ด้านข้างสีหน้าเฉยชาไร้ความรู้สึกแต่ดวงตากับทอประกายป่าเปื้มยินดี เหลียวมองโหเทียนเสียงและกัวเงกหงสลับไปมากัวเงกหงพบเห็นเช่นนั้นต้องถลึงตาใส่บุรุษกลางคนชุดดำแต่ไม่อาจทำอย่างไรได้ที่แท้บุรุษชุดดำเป็นกอกอพี่ชายของนางฉายามังกรกระดูกเหล็กกัวป่วยผงดำรงตำแหน่งหัวหน้าขบวนพายุหมาเหล็กตอนนี้อยู่ในคราบปลอมแปลงโฉม โหเทียนเสียงพอฟังวาจาขอทานโลคาต้องมาเกิดความลำบากยากใจขึ้นมาโหเทียนเสียงความจริงคิดรถสู่นัดหมายเพียงลำพังตามรายทางไม่สำแดงวิชาฝีมืองำประกายมิดชิดเพื่อไม่ตอแยความยุ่งยากใส่ตัว แต่ตอนนี้ประจันหน้ากับขอทานโลคาเมไลก็มิอาจปกปิดอำพรางศักดิ์ศรี เหตุการณ์ชัดแจ้งยิ่งทั้งสองเมื่อรับคำสั่งหัวหน้าพรรคมาน้อมต้อนรับตนมิต้องบอกก็ทราบได้ทั้งสองต้องติดสอยห้อยตามอยู่ข้างกายตนขอทานชราทั้งสองชื่อเสียงกระเดื่องเรื่องลือโดยเฉพาะรูปลักษณ์ของทั้งสองสะดุดตายิ่งชนชาวธรรมะและอธรรมพอพบผ่านล้วนรู้จักมักขุนหากแม้ทั้งสองร่วมทางด้วยย่อมเป็นเป้าหมายสะดุดตา แต่หากปฏิเสธบอกปัดไม่สะดวกกับการบ่งบอกขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าว ในความเห็นของทั้งสองเรา ขอทานโลคายิ้มพางกล่าวว่าขอทานเฒ่าเข้าใจจิตนาของกงจื้อคงตำหนิเราสองอยู่ข้างกายออกจะสะดุดตาไปดังนั้นขอทานเฒ่าคุณคิดวิธีผ่อนผันประการหนึ่ง ผ่อนผันอย่างไร กงจื้อเดินทางตามสะดวกเราสองเพียงติดตามอยู่ด้านหลังหากไม่มีเรื่องราวใดจะไม่เกี่ยวพันกันหากมีเรื่องต้องกระทำขอทานเฒ่า จะรับใช้แทนเป็นไรโหเทียนเสียงได้แต่พงกศีรษะกล่าวว่า ตกลงแล้วแต่จิตนาของสองท่าน อย่างนั้นจะจัดการตัวบัดซบทั้งหกนี้อย่างไร ขอกงจื้อโปรดสั่งมาโหเทียนเสียงกวาดตามองหกโฉดชั่วแดนขีโมกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าพฤติการมันทั้งหกเป็นอย่างไรสองท่านปฏิบัติไปตามที่เห็นสมควรเถอะ ขอทานโลคาผงกศีรษะรับหันขวับมายังหกโฉดชั่วแดนขีโมพันตวาดว่า พวกท่านทั้งหกล้วนอัตตวนิบาตกรรมให้กับเราเถอะ หกโฉดชั่วแดนขีโมสยิวกายอย่างหนาวเหน็บหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดขอทานโลคาเมลัยแห่งภักยาจกชิงชังความชั่วร้ายดุจความแค้นมิอาจยอมปล่อยปะละเว้นโจรร้ายมิจฉาชีพใด หากโฉดชั่วสำนึกทราบว่าทั้งสองพลังฝีมือสูงล้ำเยี่ยมยอดไม่อาจรอดพ้นได้แต่หากให้พวกมันอัตตวนิบาตกรรมในลักษณะนี้ออกจะไม่ยอมพร้อมใจคนล้วนอะไรชีวิตผู้ใดยินยอมตกตายโหเทนเสียงพอเห็นเช่นนั้นก็ล่วงรู้ความในใจทั้งหกสอดคำขึ้นพวกท่านทั้งหกเมื่อไม่ยินยอมพร้อมใจข้าพเจ้าจะเปิดโอกาสให้สักคราพวกท่านทดลองจู่โจมใส่เราอย่างเต็มที่หากแม้นข้าพเจ้าไม่อาจพิชิตท่านทั้งหกในหนึ่งกระบวนท่าพวกท่านก็จากไปได้ หกโฉดชั่วแดนขีโมพอฟังล้วนมาเกิดความหวังรำไรขึ้นคบคิดในใจ ต่อให้ขอทาโลคาเมไลก็มิอาจสยบพวกเราในกระบวนท่าเดียวเด็กน้อยกับคุยโอ้โอ้อวดนัก พอได้คิดเทียมขงเบ้งกล่าวว่าตกลงตามนี้โหเทียนเสียงเบือนหน้ามายังกัวเงหงสองนายบ่าวและห่วมเอี้ยวเตียงกล่าวว่า สามท่านล่าถอยจากวงเถอะ กัวเง็กขงขยับเขยื้อนริมฝีปากหมายกล่าวกระไรแต่แล้วก้ำกืนไว้ชักชวนหลังหยีสาวเท้าออกจากวงล้อมหกโฉดชั่วแดนขีโม ดาวนีชุดแดงห้วมเอี้ยวเตียงพอเห็นเช่นนั้นได้แต่ออกจากวงล้อมด้วยโหเทียนเสียงกวาดตาผ่านหน้าหกโฉดชั่วแดนขีโมเที่ยวหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาท่านทั้งหกเชิญป้อนกระบวนท่าเทียบเจงขุยโบกมือซ้ายคราหนึ่งหกโฉดชั่วแดนขีโมพันขยับเคลื่อนกายบีบรัดวงล้อมแคบเล็กลง บรรดาอาวุธทั้งหกชนิดรังขึ้นโดยพร้อมเพรียงบรรยากาศในบริเวณเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุด แววเสียงเทียบเจงขุยตวาดว่าลงมือได้ซุ้มเสียงพอดังประกายเจิดจ้าพุ่งวูบวาบขายตะข่ายมหึมาครอบคลุมใส่โหเทียนเสียงจากทุกทิศทางเห็นเงาดาบประกายกระบี่แฉลบแปบปาบคอยลอยเส้นเชือกพุ่งฟ้าอากาศดุจดาวตกแส้เหล็กอ่อนกระหน่ำดุจสายฟ้าคะนองฝนวงจรกงล้อพุ่งวนเวียนผสานหนุนเสริมจนแน่นหนาถี่ยิบหกโฉดชั่วพอผนึกกำลังนับว่าเกลียวกราดดุร้ายหน้าแตกตื่นสะเทือนขวัญจริงๆโหเทียนเสียงพอเห็นเช่นนั้นพันผิวกายดุจภูตพรายโบกสะบัดแขนเสื้อทั้งสองข้างคราหนึ่ง ดาวมฤตยูผู้ใช้ขอนร้อยเส้นเชือกวิบัติน้อยผู้ใช้แส้เล็กอ่อนรู้สึกมีพลังหนักหน่วงกล้าแข็งขุมหนึ่งกระแทกมาถึง อาวุธจู่โจมพาดเป้า ร่างโซซัดโซเซ ล่าถอยอย่างเสียหลักขณะเดียวกันโหเทียนเสียงกราดฟาดฝ่ามือซ้ายไปด้านข้างตีโต้ด้วยอานุภาพหนักหน่วงแกร่งกร้าว แววเสียงอุทานอย่างแตกตื่นกระบี่ยาวของไทสวยเสเพกงล้อคู่ของเทียมขงเบ้งถูกกระแทกกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าแขนข้างที่ยึดจับอาวุธชาด้านไร้ความรู้สึกปล่อยห้อยลงอย่างอ่อนล้ากระบี่ยาวและกงล้อคู่พึ่งปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้าโหเทียนเสียงพันสอดมือขวาปาดในม่านอาวุธ การต่อสู้พันยุติลงเห็นนิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวาของโหเทียนเสียงคีบจับดาบหัวตัดของเทียบเจงขุยนิ้วนางนิ้วก้อยคีบจับดาบหัวตัดอีกเล่มหนึ่งของมหาการนินไว้เทียบเจงขุยและมหาการนินดิ้นล้นจนหน้าแดงฉานแต่กลับคล้ายแมลงปอขย่มเสาหินตัวดาบไม่ขยับเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ขายงอกรากติดกับนิ้วมือโหเทียนเสียงก็ปาน เพียงกระบวนท่าเดียวก็พิชิตหกโฉดชั่วแดนขีโมความแกร่งกร้าวของลมปานความคมกล้าของสายตาความเข้มแข็งของฝีมือโหเทียนเสียงล้วนบรรลุถึงขั้นสุดยอดโหเทียนเสียงเพ่งตาวาวับมองหน้าเทียบเจียงขุยกล่าวว่า พวกท่านยินยอมพร้อมใจหรือไม่ หกโชดชั่วแดนคีโมเพิ่งทราบว่านักศึกษาชุดขาวเบื้องหน้ามีพลังการฝึกปือลึกล้ำสุดยอดเมื่อครู่บอกว่าอาศัยวิชาพยากรณ์คำนวณตำแหน่งที่บุรุษกลางคนชุดดำเร้นกายระยะห่างเจ็ดวาล้วนเป็นวาจาผีสางทั้งสิ้นเทียบเจียงขุยกล่าวอย่างตื่นเต้นตระหนก เรายอมรับการพ่ายแพ้โหเทียนเสียงยิ้มเล็กน้อยคลายมือจากการยึดกุมดาบหัวตัดทั้งสองเล่มขอทานโลคาเมลัยเห็นโหเทียนเสียงอาศัยฝ่ามือเลือดเนื้อทั้งสองข้างพิชิตอาวุธหกชนิดก็บังเกิดความนับถือเลื่อมใสอย่างจริงใจขอทานเมลัยกล่าวเสียงกังวาน หกโฉดชั่วพวกเจ้าเมื่อรับการพ่ายแพ้คิดจัดการกับตัวเองอย่างไร เทียมขงเบ้งรีบกล่าวว่าพวกเราไม่ทราบว่ากงจื้อท่านนี้มีความสัมพันธ์กับท่านผู้เฒ่าทั้งสองทั้งยังมีพลังฝีมือเลิศล้ำสุดยอดมิเช่นนั้นต่อให้ขวัญกล้าเทียมฟ้าก็มิกล้าร่วงเกินกงจื้อบัดนี้ยินยอมรับการจัดการท่านผู้เฒ่าทั้งสองทุกประการขอทานเมรัยขมวดคิ้วเบือนหน้ามายังขอทานโลคากล่าวว่า ปีศาจจอมโลคาท่านคิดเห็นอย่างไรขอทานเท่าชิงชังรังเกียจเสสวะเยี่ยงนี้ที่สุดขอทานโลคานิ่งคุ้นคิดไม่ตอบคำดาวนีชุดแดงห่วมเอี้ยวเตียงพันกล่าวว่าข้าพเจ้ามีอยู่วิธีหนึ่งขอทานเมรัยถามว่าโกเนี้ยมีวิธีใดห่วมเอี้ยวเตียงปลายตามมายังโหเทียนเสียงแวบหนึ่งกล่าวว่า ลงโทษพวกมันโขกศีรษะต่อกงจื้อสามสิบครั้ง การลงโทษเยี่ยงนี้นับว่าผ่อนผันกรุณายิ่งเทียมคงเบ้งมิรอให้ขอทานเมลัยผงกศีรษะเห็นพ้องชิงกล่าวว่าพวกเราน้อมรับคำสั่งพางปลายตาบอกใบ้ต่อเทียบเจียงขุยและพวกงอเข่าหมายคุกลงที่เบื้องหน้าโหเทียนเสียงโหเทียนเสียงขมวดคิ้วกล่าวว่าไม่ต้องหรอกข้าพเจ้าไม่ชมชอบรักการโขกศีรษะจากผู้คนหยุดเล็กน้อยจึงโบกมือเอ่ยสืบต่อ พวกท่านไปเถอะ หกโชดชั่วแดนขีโมคิดไม่ถึงเรื่องราวจะแปรเปลี่ยนเป็นง่ายดายปานนี้ล้วนงงงันวูบขอทานเมลัยกล่าวเสียงทุ้มหนักพวกเจ้ายังไม่รีบขอบพระคุณกงจื้อ รูปหางใส่หัวไป เทียมคงเบ้งน้อมกายคารวะโหเทียนเสียงกล่าวว่า ขอบพระคุณกงจื้อเมตตาละเว้นพวกเราเหล่าพี่น้องขอจารึกซึ้งใจ ภายหน้าหากมีโอกาสย่อมต้องหาทางทดแทน นั่นกลับไม่ต้อง เพียงแต่ข้าพเจ้ามีวาจาหลายประโยคหวังให้พวกท่านจดจำไว้ กงจื้อโปรดสั่งมา โหเทียนเสียงกล่าวอย่างจริงจัง ประการแรก พวกท่านลืมเลือนเหตุการณ์ในวันนี้มิว่าพบผ่านผู้ใด อย่าได้เอ่ยอ้างพาดพิงถึงข้าพเจ้า ประการที่สอง พวกท่านเรียกตัวเองเป็นหกผู้กล้า หวังให้พวกท่านภายหน้า พยายามวางตนเป็นหกผู้กล้าที่แท้จริง พวกเราจะปฏิบัติตามนี้ บัดนี้ขอน้อมเตือน หากพวกท่านกลับตัวกลับใจใฝ่ความดี ย่อมประเสริฐสุด หากแม้นยังประพฤติชั่วร้าย บังเอิญพบผ่านเรา จะไม่มีความสะดวกได้เยี่ยงคืนนี้ มาดแม้นข้าพเจ้าไม่ปิดชีวิตพวกท่าน ก็ต้องทำลายพลังฝีมือท่านทั้งหก หกโฉดชั่วแดนขีโม สยิวกายด้วยความหนาวเหน็บ เทียมขงเบ้งกล่าวว่า พวกเราขอจดจำจารึกไว้ เหลียวหน้ามาชักชวนเทียบเจงขุยกล่าวว่า เจ้าตัวพวกเราไปกันเถอะ ขันแล้วหกโฉดชั่วแดนขีโม น้อมกายอำราโหเทียนเสียงและพวก เก็บอาวุธสอดกลับคืนฝัก หันกายโลดแล่นออกจากดงไม้